สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 2024 นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน ไม่ได้ออกไปเที่ยวค่ะวันนี้ น้องนกเป็ด นกอะไรไม่รู้ <coughs> โดนอากาศ <laughs> จะบอบบางไปไหน วันนี้ไม่ได้ออกไปเที่ยวค่ะทุกคน เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน เมื่อเช้านี้มีฝนเปาะแปะเปาะแปะนะคะ ตอนนี้ดิฉันจะไปห้องน้ำ แต่ว่าถือโทรศัพท์ไปด้วย เพราะว่าจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำของแคมป์ เราเลือกที่จะจอดรถบนหญ้านะคะ ถ้าเราเลือกจอดบนหญ้า ราคาค่าจอดมันก็จะถูกลง <laughs> เราก็ไม่จ่ายโดยไม่จำเป็นค่ะ เราจอดอยู่บนหญ้าก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะแพนให้ดูรถคันอื่นเล็กน้อยนะคะ แวบๆนะคะ ให้ดูตรงๆไม่ได้นะ เดี๋ยวขึ้นไปบนบันไดก่อนละกัน คุณลุงคุยด้วยนะคะเมื่อกี้ นี่เราก็จะขึ้นบันไดค่ะ เรียกคุณลุงเลยเหรอ เรียกคุณพี่แล้วกัน <laughs> นี่เป็นบริเวณแคมป์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ เราต้องหาเวลาอันเหมาะๆ เพราะว่าเราจะเอากล้องไปใส่คาราวานคนอื่น เขาก็ไม่ดีนะคะ มันจะดูไม่ดีมากๆ นู่น รถเราอยู่ที่นู่นนะคะ สีขาวๆ เราจอดบนหญ้าค่ะ เพราะว่าค่าจอดมันก็จะถูกลง แต่ถ้าหากว่าคนที่จอดอยู่บนพื้นปูน พื้นกรวด ก็ค่าจอดก็จะต่างกันค่ะ อันนี้มีทั้งคาราวาน มีทั้งมอเตอร์โฮมเลยนะคะ ก็จะมีคูกั้นเล็กๆค่ะ เพราะว่าข้างๆเป็นแม่น้ำ เป็นคลองอะนะคะ คลองต่อมาจากแม่น้ำ ตรงนี้ที่ตั้งใจจะพาทุกคนมาดูค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะ มีห้องน้ำ มีห้องซักผ้า มีห้องล้างจาน ห้องน้ำหญิงนะคะ อันนี้ก็จะห้ามน้องหมาเข้านะคะ แล้วก็ให้ช่วยรักษาความสะอาด แล้วก็มีคนที่เขาดูแล อาจจะเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ โอเค เข้ามาด้านในนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นห้องของสตาฟค่ะ ห้องน้ำเยอะมาก อ่างล้างมือค่ะ อ่างล้างมือก็จะมีสบู่ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ นะคะ ถังขยะส่วนรวม ห้องน้ำค่ะ ตอนนี้ก็จะมีคน เขาอาบน้ำอยู่นะคะ อันนี้เป็นเครื่องเป่ามือ ถังขยะรวม ห้ามทิ้งขี้หมานะคะ นี่ก็จะเป็น เคาน์เตอร์สำหรับวางของแล้วก็ที่เป่าผมค่ะ นี่นะคะ เป็นรายเป่าผม ห้องน้ำก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ห้องอาบนะคะ ไม้ถูพื้นมีไว้ให้สำหรับ อาบเสร็จแล้วให้ถูไว้ให้สะอาด กันไม่ให้คนอื่นเข้ามาแล้วเดินแล้วแบบลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ จะต้องใช้ เดี๋ยวพาดูด้านใน ห้องน้ำประมาณนี้นะคะ ประมาณ ถูกปิดไว้สะอาดสะอ้านค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นห้องน้ำของ organization ของ คาราวานแคมป์ อันนี้ ที่ใส่ของ เวลาอาบน้ำก็กดค่ะ กดปุ่มดันเข้าไป แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ฝักบัวก็ปรับระดับได้ หมุนได้ค่ะ น้ำมันก็ พอดันเข้า น้ำมันก็จะไหลออก พอหมดแล้วก็ดันเข้าใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ตลอดเวลา มันเป็นการ ระบบที่เขา save น้ำนะคะ ห้องอาบของผู้หญิงก็มีอยู่4ห้องค่ะ 3ห้อง 4ห้องค่ะ ลืมบอกไปอันนี้คือไฟนะคะ ไฟ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางออกไปตรงนู้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดูห้องน้ำ เดี๋ยวไปดูห้อง อึ๊บ อันนี้เป็นห้องน้ำชายนะคะ เดินมาตรงนี้ ข้างในเขาจะมีโบรชัวร์ นี่เป็นห้องล้างจาน อย่างค่ะ อันนี้ จะเป็นแคมป์ที่คือ สะอาดมากดีมากนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพูดถึงเรื่องของแคมป์ อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าคลิปนี้ยังพอได้อยู่เดี๋ยวจะไปพูดตอนท้ายคลิปให้ฟังว่าแคมป์คาราวานเนี่ยมีกี่แบบนะคะ Drinking water, not drinking water, not drinking water ห้ามกินนะคะ น้ำพวกนี้ไม่สะอาดพอที่จะดื่ม น้ำประเทศเขาดื่มได้จากก๊อกนะคะ แต่ต้องเป็นน้ำที่ดื่มได้ นี้ ข้อควรปฏิบัตินะคะ อ๋อ เขาบอกว่าอาจจะเกิดการน้ำท่วมได้นะ เพราะนั้นไม่อนุญาตให้เป็นแบบคนที่มาแบบกางเต็นท์นะคะ คนที่มาจะต้องแบบมีรถยนต์ที่แบบ ออกได้ทันทีอะไรเงี้ย ห้ามนะคะ ห้ามใช้ นะคะ ห้ามเผาห้ามอะไรในเต็นท์นะคะ เดี๋ยว เหมือนข่าวบ้านเราบ่อยๆนี่แหละค่ะ เข้าใจผิดคิดว่าจะอุ่นดี แต่ไม่ใช่เขาลมควันตัวเอง Information เข้าไปดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน นะคะ อันนี้คือ ที่เราไปมาเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Skipton Castle นะคะ อันนี้เราเคยไปมาแล้ว แต่ว่า อาจจะพาทุกคนไปอีกนะคะ อันนี้ไม่รู้อะไร เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่นี่นะคะ แล้วก็จะไปที่นี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกัน เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวค่ะ อันนี้ก็จะเป็น advert คือติดป้ายโฆษณานะคะ แล้วก็ฟรี Wi-Fi ของที่นี่ แต่ว่า โอ้ย ทุกคนอืดมาก <laughs> อันนี้ก็ตารางเวลาของบัสนะคะ เผื่อว่าใคร ไม่อยากจะเอารถขับเข้าไปเองก็ อาศัยบัสไปได้นะคะ ขึ้นรถบัสไป ประมาณนี้ค่ะ อำนวยความสะดวก อันนี้ เครื่องปั๊ม หัวใจใช่ไหมเหมือนลุงเคยบอก ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เครื่องปั๊มหัวใจถ้าเกิดมีใครแบบหัวใจวายก็ปั๊มแล้วก็เรียกรถพยาบาลเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะลุงน่าจะเคยบอกแบบประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าเขายังไม่เคยพามาด้านหน้าเลยค่ะทุกคน เขาแค่ขับรถผ่านอย่างเดียว นี่เป็นด้านหน้าของแคมป์ค่ะ เวลาเราเข้ามาเราก็จอดตรงนี้แหละ <laughs> คุณพี่ขับรถยิ้มให้ <laughs> ประมาณว่าอย่าถ่ายฉันนะ <laughs> นี่ค่ะ ตู้โทรศัพท์สีแดง ตู้โทรศัพท์สีแดงทั่วประเทศยกเว้นเมืองที่ดิฉันเคยอยู่นะคะ จะเป็นตู้สีขาวเพราะว่าบริษัทรับเหมา เดินสายโทรศัพท์เนี่ย มันคนละบริษัทกันกับสีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ตู้สีขาวค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำของ ผู้ จะใช้คำไหน <laughs> จะใช้คำไหนอ่ะ อันนี้ก็ family room อาจจะแม่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนผ้าอ้อมเอยอะไรเอยประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือห้องที่ทะลุไปห้องอาบน้ำเมื่อกี้นะคะ อันนี้ห้องล้างจานเมื่อกี้ พามาดูห้องซักผ้า ลุงซักผ้าไปแล้วนะคะ เสื้อผ้าแห้งดีเชียว นี่ค่ะ ห้องซักผ้าก็จะมีเครื่องซักผ้า หยอดเหรียญนะคะ ไม่ได้ซักฟรีๆนะ <laughs> หยอดเหรียญนะคะ ซักเสร็จก็อบค่ะ มีโต๊ะรีดด้วยนะคะ มีเตารีดให้ มีโต๊ะรีด มีหนังสืออ่านฆ่าเวลา อ๋อ ประตู โอ้ย กว่าจะปิดได้ นะคะ แล้วก็ สำหรับใครอยากซักมือ ก็ซักได้ค่ะ นี่ค่ะ Caution for slippery when wet นี่ค่ะ เตือนไว้ มีอะไรให้เด็กๆเล่นด้วยนะ หยิบไปอ่านก็หยิบมาคืนนะคะ เดี๋ยวจะนั่งอ่านที่นี่ก็ได้ Laundry and don't ห้ามซักรองเท้า <laughs> เอาของออกจากเสื้อผ้า and use this service ห้ามใส่เกินปริมาณ โอ้ย โต๊ะรีดไม่ได้เรียบเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่า แคมปิ้งเขาเนี่ย สถานที่แคมป์เขาเนี่ย เขาไม่ได้ดี perfect แบบนี้ทุกที่นะคะ แล้วก็ ลุงพูดให้ฟังว่า แคมป์เนี่ยเขาก็จะมี 3 เกรด 3 ระดับนะคะ จะมีระดับ ดิฉันเรียกชื่อตามลุงไม่ถูกอะเอาพูดง่ายๆภาษาเราเองก็แล้วกันก็คือระดับที่ ไม่มีอะไรเลย มีแค่สถานที่ให้ นะคะ จะ ห้องน้ำจะหนักจะเบา เราก็ต้องมีถังของตัวเองที่ถ่ายเอง แล้วก็เอาไปทิ้งที่จุดที่ให้เททิ้งนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีอะไรให้ ไม่มี ส้วมให้ ไม่มีไฟ ไม่มีน้ำ ไม่มีอะไรให้ แต่เขาจะมีที่ทิ้ง ของหนักของเบาให้นะคะ เราก็จะต้องจัดการหาเองนะคะ อันนี้คือสถานที่ที่หนึ่ง เกรดที่2ระดับที่2ก็คือ จะมีพวกคนที่เขามี พื้นที่เหลือเฟือ แล้วก็เหมาะสมที่จะทำแคมป์ แล้วก็จะขอเข้าจอยกับ Organization Caravan Camping เนี่ยนะคะเขาจะเป็นหน่วยงานหรือว่า Organization ที่ทำดูแลตรงนี้โดยตรง คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่เขาก็จะ ไปขอเข้าร่วมอะค่ะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของ Organization เขาก็จะ ไปดูว่าสถานที่นี้ดีจริงไหม เหมาะสมที่จะ ให้จอยเป็นแคมป์คาราวานหรือเปล่า พอเขาไปตรวจแล้วเหมาะสมเขาก็จะอนุญาตเขาก็จะมี certificate ให้นะคะ มีประกาศนียบัตรให้ว่า นายเนี่ยนางป้าสาวเนี่ย เข้าร่วมเป็น สถานที่แคมปิ้งคาราวานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ จะมี ให้จำไฟ ให้น้ำดื่มสะอาดนะคะ น้ำดื่มน้ำใช้ มีห้องน้ำให้ มีสถานที่ให้เด็กเล่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่สถานที่ ที่มันจะได้ขนาดไหนนะคะ แล้วก็สถานที่ ที่ดีที่สุดก็คือแบบนี้จะเป็นของหน่วยงานแคมปิ้งคาราวานเขาเนี่ยดิฉันพูด ถูกหรือเปล่า คาราวานแคมปิ้งหรือแคมปิ้งคาราวานนี่แหละ ก็คือหน่วยงานเนี้ยเขาจะเป็นเจ้าของพื้นที่ นะคะ เป็นเจ้าของทุกสิ่งอย่างอัน แล้วเขาก็จะจ้างพนักงานให้ดูแล ในสาขานั้นๆ ให้ดูแลเรื่อง คนเข้าคนออกเนี่ยค่ะ ดูแลให้ใช้คำว่าดูแลนั่นแหละเนาะ ดูแลทุกสิ่งอย่างอัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสาขานี้นะคะ ก็เป็นของ organization เป็นหน่วยงานที่เป็นเจ้าของพื้นที่เอง แล้วก็จ้างพนักงานดูแล มันถึงได้ดีแล้วก็ คุณภาพดีแบบนี้นะคะ บางที่อ่ะดิฉันเคยไปมาแล้วนะคะ ทุกคนหลายที่ ไม่ได้ perfect แบบนี้ทุกที่นะ บางที่คือ ก็ นั่นแหละ <laughs> อย่าไปว่าเขาเลย เดี๋ยวเราอาจจะได้เจอในรอบ 5 เดือนที่เราอยู่ที่เนี่ยได้เจอแน่ๆนะคะ ดูซิว่าแต่ว่าในการที่เราจะหาพื้นที่เนี่ย เราจะหาได้ยังไง เราหาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกคน ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะมีให้เราเลือกหมดเลยค่ะ ว่า เราอยากจะได้แบบไหน เราอยากจะแคมป์ที่ไหน มีข้าวของเครื่องใช้อะไร service บ้างนะคะ เขาก็จะบอกไปแบบนี้ค่ะ ทุกคน เราก็จะหาดูเอาแล้วก็เลือกเอานะคะ เมื่อกี้ลืมบอกไปคนที่ เข้าร่วมหน่วยงานเนี่ย ที่เป็นเจ้าของพื้นที่เองเนี่ย เขา จะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน อะไรของเขา อันนี้เราไม่รู้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคน นี่คือ เรื่องราวที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง จริงๆอยากจะพาทุกคน ชมบริเวณรอบๆ เดี๋ยวเอาไปไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะ วันนี้เป็นวันที่เรา ไม่ได้ออกค่ะ <laughs> เพราะว่ามันครึ้มนะคะ จริงๆเราออกก็ได้นะ แต่ เราว่าเราพักสักวันหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่า 4-5 วันที่ผ่านมา โอ้โห เราเดินกันแบบ ดิฉันก็ไม่คิดว่าดิฉันจะเดินได้ขนาดนี้ทุกคน <laughs> เดินได้ยาวนานมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนมารู้จักกับ ไม้ป่าพวกนี้ สวยแต่อันตราย เดี๋ยวจะพูดให้ฟังค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นคาราวานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะเป็นเหมือน บ้านแบบนั้นแพงค่ะ ต่อคืนนี่คือแพงเลย อย่างเราฐานะอย่างลุง ไม่ได้ <laughs> ไปเร็วๆให้ทุกคนดูอีกนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน คลิปยาวอีกแล้วทุกคน ดิฉันคิดว่าดิฉันพยายามที่จะ พาดูให้มันกระชับที่สุดแล้วนะ มันก็ยังยาวอยู่ดีค่ะ กลัวทุกคนเบื่อค่ะ อันนี้รถเราค่ะ อยากพาทุกคนดู รอบๆ บริเวณรอบๆนะคะ คงจะเป็นเรื่องของต้นไม้ใบหญ้าอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้มีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวไปจัดการอาหารเย็นก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย